เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับซีรีส์วายที่ทุกคนรอคอย Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง 3 ซีรีส์วายรักโรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้นสร้างจากนิยายวายรักโคตรๆโหดอย่างมึงภาค 3 ผลงานของนักเขียนมากฝีมืออย่างยอนิม กับเรื่องราวความรักของเดย์ผู้ชายคลั่งรัก กับอิดผู้ชายจอมดื้อและเอาแต่ใจ คิดว่าทำยังไงเดย์ก็รักก็หลง วันนี้เรนจะมาอัปเดตซีรีส์วายเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้ดูกันมาดูกันว่าเรื่องนี้จะมีราวเป็นยังไง และออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงบ้าง สำหรับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวความรักสุดละมุน รุนแรงและเร่าร้อนของเดย์และอิดกับความรักของพวกเขาที่ดำรงอยู่ได้ด้วยความทรงจำ เมื่อเดย์กับอิดคบหากันได้ 2 ปี หลังจากอิดเรียนจบก็ได้ทำงานในอู่ของที่บ้าน ซึ่งเป็นบริษัทขายเครื่องประดับยนต์ ส่วนเดย์นั้นเข้ามาทำงานบริหารให้กับบริษัทของอิดทั้งคู่รักกันดีแม้อิดจะเอาแต่ใจมาก แต่เดย์ก็พร้อมที่จะ spoil วันหนึ่งณขณะที่เดย์ไปทำงานที่ต่างจังหวัด อิดที่เพิ่งฟื้นไข้ก็โทรจิกหวังให้เดย์พาไปกินเค้กร้านที่ตนเองชอบ ด้วยความรักที่เดย์มีต่ออิดเขาจึงรีบขับรถกลับมา ระหว่างทางฝนตกหนัก และมีรถขับตัดหน้ารถด้วยความเร็วสูง จึงทำให้รถของเดย์ประสบอุบัติเหตุรุนแรง สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก แต่ที่ทำให้อิดช็อกคือเมื่อเดย์ลืมตาตื่นขึ้นมา เขากลับลืมบุคคลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา รวมทั้งการได้เจอและคบหาอิดในช่วงระยะเวลา 2 ปีล่าสุดอีกด้วย อิดจะทำเช่นไรให้เดย์จำเรื่องราวความรักที่เดย์มีต่ออิดได้ ติดตามชมใน Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง 3 โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรนาได้พูดถึงไปสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาซีรีส์วายที่มีความเข้มข้นโรแมนติกดราม่าแล้วก็เร่าร้อนรวมถึงเรื่องนี้นะครับมีการสร้างมาจากนิยายวายในตำนานที่บอกเลยว่าใครหลายคนเนี่ยน่าจะชอบกันเรียกว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถกดแต่งได้เลยวันนี้เรนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย